สรุปเหรียญทองล้อทอง79เหรียญเหรียญทองต่างประเทศ2เหรียญนี่ ว่ายผลัดว่ายฟรีสไตล์ว่ายกบว่ายอะไรก็แล้วแต่เหรียญทองที่ว่ายสปอร์ตคลับเนี่ย หลายสิบปีก็ เก็บเอาเหรียญไว้นี่ อันนี้ในประเทศไทยสปอร์ตคลับโปโลคลับอะไรที่ว่ายน้ำพอว่ายน้ำกางเกงขาดก็ต้องเปลี่ยนเนี่ยใช้กางเกงทั้งหมดเนี่ย62ตัวเพราะมันใช้แล้วมันก็ต้องขาดเปื่อยบ้างอะไรบ้างเชือกกางเกงว่ายน้ำ62ตัวเก็บไว้เป็นสถิติไงไม่งั้นคุณจะไปพูดแล้วเชื่อไหมมันก็ไม่เชื่อเดี๋ยวนี้ผมก็ยังไปแข่งกับเขาแล้วมันได้ก็เป็นเหรียญทองอ่ะเพราะอายุขนาดนี้มีเราคนเดียวเราก็ได้เหรียญทองอ่ะ เมื่อสัก20กว่าปีไปแล้วเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขให้แพทย์ไปสำรวจทั่วประเทศพบว่าผู้ชาย120ปีอยู่ภาคใต้ผู้หญิง122ปีอยู่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า80 90แล้วก็อายุยืนถ้าดูแลสุขภาพดีสามารถจะมีชีวิตยืนยาวได้ถึง120ปี ผมเป็นคนที่ ดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นแพทย์ทางด้านสาธารณสุขตลอดชีวิตทำงานทางด้านนี้ผมก็เลยตั้งเป้าหมายตัวเองไว้ว่าอยากจะทดลองให้อยู่ถึง120ถึงไม่ถึงช่างมันมันก็ขึ้นอยู่กับการกินอาหารการออกกำลังกายการดูแลรักษาการทำจิตใจให้สบายให้สงบไม่ฟุ้งซ่านสิ่งเหล่านี้มันจะต้อง เอาไปใช้กับชีวิตในการทำงานการทำมาหากินการอะไรต่างๆทุกอย่างพวกที่คลุ้มคลั่งทำมาหากินอะไรต่างๆพวกนี้โรคมากอายุสั้น สำคัญที่สุดคือน้ำหนักส่วนสูงต้องให้ร่างกายสมสัดส่วนคนมีอายุยืนยาวมากๆส่วนมากจะเป็นคนรูปร่างเพรียวๆไอ้อ้วนๆพวกนี้ตายเร็วนั่นหรือไม่งั้นก็ขี้โรคผอม แล้วก็ เป็นโรคผู้ชายสูงเป็นเซนติเมตรเอา100ลบสูง170หัวเด็ดตีนขาดอย่าเกิน70กิโล65แจ๋วเลยผู้หญิงเอา120ลบทั้งผมทั้งภรรยาอยู่ในเกณฑ์นี้ พอตื่นเช้ามาก็มาทานอาหารเกือบจะไม่มีเนื้อสัตว์กุ้งหอยปูปลานิดๆหน่อยๆมื้อกลางวันก็ส่วนมากจะเป็นผักเป็นพืชเป็นผลไม้แล้วเมื่อกินแบบนี้แล้วไม่มีเลยที่ไม่ถ่าย 365 วันไม่มีของเสียอยู่ มื้อเย็นเรากินน้อยอะไรมื้อเย็นมาก ขณะที่คุณหลับเนี่ยข้างในนี่ยังทำงานอยู่ยังไม่จบ ของเรามันจบหมดจบ เพราะงั้นทุกอย่างได้รับการพักผ่อนหมด กินน้อยตายยากกินมากตายเร็วกีฬาที่เล่นเอาว่ายน้ำเป็นหลัก ที่สำคัญที่สุดคือแอโรบิก แอร์นี่คืออากาศว่ายน้ำเนี่ย ครึ่งชั่วโมง แล้วเราภาวนาไปด้วย <coughs> จงกรมไงสมาธิเดินจงกรมคุณเดินแล้วก็คุณก็ภาวนาไปด้วยนอนราวสัก4 ทุ่มไม่เคยเลยนะว่าที่นอนไม่หลับไม่เลย จะหลับสนิทปีหนึ่งไปตรวจเลือดเลือดมันปกติหมดอ่ะไม่มีเบาหวานความดันไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีอะไรต่างๆทุกอย่างปกติหมดเพราะเรากินถูกต้อง มันมีเป็นไข้หวัดมีอะไรนานๆทีหนึ่งแต่พอดูแลสุขภาพ 40-50 ปีนี่ไม่ป่วย120 ปีนี่มันจะได้มันจะผิดไปสักกี่ปีเราไม่รู้92อย่างเงี้ยยังแข็งแรงเงี้ย